คิดอะไรอยู่เนี่ย
คาราน ฉันห่วงเรื่องของพี่ฉันนะสิ ตอนนี้แม่ตายไปแล้วแต่ว่า แต่แม่ก็สงสัยในตัวเดฟด้วย แต่เรายังทำอะไรไม่ได้เลย หลักฐานเราก็ เราก็ยังไม่มีด้วยซ้ำไปแล้วเราจะลงมือยังไง เราจะต้องรีบลงมือนะอย่าให้มันช้าไปกว่านี้
ก็ใช่นะอาบา อาบา พี่ลาตาเริ่มกลับมามีความสุขแล้วนะ เราจะยอมให้พี่ลาตาเป็นอะไรไม่ได้นะ ฉันมั่นใจว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย มันเกี่ยวข้องกันแน่นอนเลย พี่วิมานโกยาน สองคนนี้เนี่ย เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกันแน่นอนเลยอาบา
แล้วฉันจะให้พี่ชัยลีโทรหาเพื่อนที่เยอรมันนะวันนี้ล่ะให้ส่งข้อมูลเรื่อง เอ เค แล้วก็เรื่องรายละเอียดทั้งหมดมา
คาราน คาราน เราจะเอาเท่านี้ไปทิ้งแม่น้ำ ไปวันนี้เลย
ไม่ค่ะ
อืม
เออเรา เราจะไม่ทำแบบนั้นค่ะพ่อ
อะไรนะเอาบา เออนี่ฟังนะเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้ว แต่ว่าเธอจะเศร้าเรื่องแม่ไปอีกนานแค่ไหนกันล่ะ
ป้าคะ เราจะปล่อยเท่าก็แต่เมื่อวิญญาณไปดีแล้วแล้วก็หมดห่วงแล้วเท่านั้น ถ้าเรายังไม่รู้ว่า คนร้ายน่ะคือใครรับรองได้ ว่าแม่หนูไม่มีทางหมดห่วงแน่นอน เราจะต้องปล่อยขี้เถ้า ก็ต่อเมื่อเราเน่ะสามารถ ที่จะจับตัวคนร้ายได้เรียบร้อยแล้ว
เอามาพูดถูกนะ ใช่พ่อ หายขี้เถ้านี่มันจะทำให้เรานึกถึงคนร้ายที่ทำร้ายแม่ ที่มันยังลอยนวลอยู่ในตอนนี้ วิญญาณของแม่จะต้องไปสู่สุคตินะ แล้วเราจะต้องจับมันให้ได้ก่อนก่อนที่จะลอยอัฐิแม่